เก็บของเขาด้วย
มีมองตาเดียวด้วยนะหลับตาข้างหนึ่งมองตาข้างหนึ่งเอาไงต่อ
บอกให้นอนเปก็ขึ้นมานอนจริงๆครับผม
ใช่
หายานอนหลับมาให้กินสักเม็ดแล้วก็จับอุ้มรอบวัด
น่ารักจ้าครับผมลูกเนน หลวงพี่
เขาเดินนั่งถ่าย
จับสบงหลวงตาด้วย
กลัวหนี
กลัวหลวงตาหนีฮะ
เดี๋ยวจะย้ายวัดหนีมันแล้ว ไม่อยู่ด้วยแล้ว เบื่อที่หน้ามันละ
เต็มเปเลยนะจ๋อครับผม แล้วก็อิมจิจ๋อนอนเป กลัวหลวงตาหนีไม่กลัวหลวงตาให้ไม่เกาให้ครับผม
สาธุครับ FC จากประเทศอะไรเนี่ย
จ๋อเขารู้เรื่องทุกอย่างเลยนะคะครับผม หลับไปแล้ว
คนท้องนี่มันไม่ขึ้นอะไร
น้อมกราบนมัสการค่ะหลวงตาและลูกเณรสาธุเจ้าค่ะครับผม
ฮอร์โมนเยอะ
สมจิตมายา มีหลวงตาองค์เดียวที่ทำให้แบบนี้ครับผม ประธานจ๋อมีความสุขที่เจอ ที่ดีที่สุดนะ หลวงตาจะได้อยู่วันไหนคะไม่คิดถึงจ๋อเหรอคะ <laughs> หลวงตาไม่ย้ายให้หลวงตาพูดหยอกเล่นนะ
ย้ายจริงๆ
ย้ายเลยเหรอหลวงตา ใช่จ้ะใช่จ้ะครับผม ใช่ใช่โยมบอกใช่จ้ะใช่จ้ะโยมเมื่อวานหลวงตา
นะ
ที่ว่าผมมาไลฟ์นี่ไลฟ์รอบสองอะ
จะไปอยู่เขาแล้วอยู่ในถ้ำแล้ว
ดับแล้วท่านประธานจ๋อครับผม ทำเตียง ไม้ไว้เพิ่ม ให้คนมาเยี่ยมได้ก็นั่งนอนครับผม เรียนคะมีคนทำความสะอาดกรงพี่จ๋อไหมคะ อันนี้ไม่มีนะฮะ
นี่
ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยฮะ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ก็มีที่เราก็ถามว่ามี ทำทุกวันนี่แหละ
เนนตอบไปไม่มีให้วันนี้ทำไมเนนไม่ทำเนี่ย
เดี๋ยวเขาจวกเงินอีก
ทำไมเนนไม่ทำเนนมาทุกวันเนนอะไรทุกวันเลยเนนไม่ทำหรอกครับ โดนไปอีกครับเนน
มีฉลาดพูด
อยากเห็นจ๋อบวกกับหลวงตา ไปดูคลิปเก่าได้ฮะ
เมื่อเช้าก็จะบวกกับพระใหม่แล้วเมื่อเช้าเมื่อกี้นี่เอง
นอนสบายเลยนะเจ้าจ๋อครับผม
ยิ้มใส่ไง
ขอบคุณโยมที่ส่งดาวให้10 ดวงนะครับ
เข้าไป ก็มายิ้มเฉยๆเลย
ทุกเรียน บวชนานไหมจ๊ะ บวชจนกว่าจะเรียนจบครับ บวชนานเลยฮะ ทุกเรียน อ่านผิดอ่าน และแค่ ดูนะจ๋อนะครับผม จ๋อชอบความอ้อนโยมแบบนี้ครับผม
พยายามขึ้นมาป้ายก็อุ้ม
นมัสการค่ะหลวงตา
เอายาสลบมาปะเนน
เลยก็อุ้ม
ข้าวโพดมียาสลบแน่
เอายาสลบมา จับอาบน้ำสักวันหนึ่งยาสลบใส่เลย
ขนนิ่มจะเหนียว เหนียวมากเลย
บอก FC ซื้อยาสลบให้หลวงตาหน่อย
เรียนมาไลฟ์ทุกวันเก็บขยะ
ยาป้าย
ใส่ถุงออกไปทิ้งยังฮะ
เน น บอกเอายาป้ายสลบไปให้หลวงซื้อมาให้หลวงตาหน่อย
ยาป้ายสัตว์
ไม่ต้องพูดก็ได้ฮะมันเข้าไลฟ์อยู่แล้วเสียง
เดี๋ยวจะจ๋อ นอนแล้วจะได้อาบน้ำ
จะอาบน้ำ
FC ซื้อมา100 ขวด <laughs> บอกเลย สบายจริงจ๋อครับผม สวัสดีค่ะหลวงตาเชิดและน้องนินครับผม จ๋อไม่อาบน้ำเลยก็เลยคานแล้วเกาบ่อย จ๋อได้อาบน้ำไหมคะ ไม่ได้อาบฮะ เพราะว่าจ๋อไม่ชอบน้ำอะ
กลัวน้ำโรคกลัวน้ำ
เขาเป็นกลัวน้ำ เขาเป็นโรคกลัวน้ำอะ
โดนหมาบ้ากัดมาไง <laughs> ได้โรคกลัวน้ำเลย เพื่อนจอลพบุรีโอ้โหแหกกรงที่โรงพักอ่ะแหกไปหมดเลย เรากำลังไล่จับกันอยู่นะ
ช่วยกันขย่ม
แต่มันแหกไปหมดแล้วนะ
ครับ ช่วยกันแบบเขย่าเขย่ามันจอดครั้งก่อนที่
เนี่ยเพื่อนจ๋อว่ะหลวงตา <laughs> จ๋อ คนจ๋อบอกเนี่ย จ๋อ
นั่งปั่นจิ้งหรีดเล่น
<laughs>
จะนั่งปั่นจิ้งหรีด จ๋อมีอยู่ท่าเดียวจ๋อจึ๊ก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  จ๋อ
จ๋อนี่เพื่อนเจ้าบ่
คนละสายพันธุ์เลยนะ
คนละสาย
นี่ตะไคร่เหมือนกันเลยนะ
มีจ๋ออ้วนหรือเปล่าไม่รู้ไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาหน่อย
<laughs>
แต่จ๋อน่ารักสุดแล้ว ผมก็เป็นลิงวัดอยู่คน
เช้านี้จ๋อกินอะไรยังคะ มีแอปเปิ้ลแล้วก็
เงาะ
มะม่วงเงาะแล้วก็อันนี้ฮะปิโป้แล้วก็มีอันนี้ฮะข้าวโพดฮะ แล้วก็มีนมฮะนมยังไม่ได้กินฮะ
โอ้แค่นี้ก็ท้องจะแตกแล้ว
<laughs>
ท้องกลมลูกขนุนแล้วเนี่ย
หาหมอตรวจสุขภาพจ๋อสักครั้งรับ ครับ หมันเขี้ยวจ๋อบ้างไหมคะหลวงตา
หมันเที่ยวมัน
น่าจะทุกวันเลยฮะ <laughs> ตอนนี้เก็บขยะให้จ๋อหน่อยครับผมจะเก็บฮะ สบายเกินหน้าจ๋อหลวงพี่ถือหน่อยเก็บขยะจ๋อแป๊บนึง แอปเปิ้ลทำเป็นชิ้นดีกว่าค่ะ หั่นเป็นลำบากครับผม รู้ฮะว่าจ๋อกัดลำบากฮะแต่
ถือก่อนค่อยเก็บก็ได้นี่ เนียนว่างแล้ว
จบไรก็ต้องเก็บ
ใจเย็น
ผมเก็บไม่เห็นนะยังจะได้เห็นนะผมเก็บเลย วันนี้ดูจ๋อได้ไหมนานนะทำก่อนครับ ทำงานก่อนครับผม ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาต้องซื้อขาตั้งกล้องส่วนตัวแล้วฮะ
เวลาเขานอนนอนเนี่ย
ข้างบนหลังคา
แต่แอบมาดูนะ
ตอนแรกเขานอนอยู่บนหลังคาจ้ะ
นอนหงายท้องหรือนอนแบบธรรมดา
นอน
บางครั้งก็นั่งนะหลวงตา ตอนแรกผมเข้ามานั่งอยู่ตรงริมนะ นั่งที่เดิมเลย
นั่นทำมาก็มานอนตรงขอบเนี่ย
มานั่งตรงขอบนอนตรงขอบ
เกาะกง ไฟฉายสว่างเกินแสบตาแบบ
แต่ไม่ชอบไฟนะ
แต่ FC จะให้ติดไฟจังเลยอ่ะ
โอ้
FC จะให้ติดไฟจังเลยจะให้โซลาร์เซลล์ติดรอบโอ้โห
นอนเหมือนเด็กเลยแล้วปลาอะไรขึ้นอ่ะ
นมัสการหลวงตาค่ะ
นอนนิ่งมากเลยนะคะครับผม สวัสดีจ้าหลวงตาสวัสดีจ้าลูกนินจ๋อนอนให้หลวงตาเกาสบายเลยนะครับผม
ได้เลขยังจ๋อ
ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะจ๋อ FC ไปทำงานแล้วจ๋อบาย FC โล เงียบกริบ <laughs> ปวดท้อง
เล็บขาดมาเลยนะ น้ำหนักตัวมันมากเกินไป
กิ่งไม้ใบไม้หรือพี่ ไม่ก็นกกินเม็ดนี้มาเลยร่วงลงมา คาบหน้าคาบอาหารมาให้ลูก น้องนินเอาอะไร เอาทาดวงของ
นอนหลับไหม
ครับ
โอ้ เขาจะมาดูลิงนอนหลับ หายใจยาวเลยบอกว่าลิงนอนหลับ
โกนด้วย <laughs> คนละ
<laughs> แล้วสะดุ้งเฮือกเลยนะ ก็ไม่ต้องการนั่งดูลิงนอนหลับ ลุก โอ้ไม่นั่งเล่นมั้งดิ
เหมือนจ๋อหลับไม่สนิท FC บอกเหมือนจ๋อหลับไม่สนิทให้หยุดเกาก็ตื่น
นอนทั้งคืนไม่อิ่มอีกไง
สัตว์น่าจะเป็นแบบกลางคืนแบบนอนไม่ค่อยสนิทอ่ะ
เดี๋ยวหลวงตาจะเอานั่งแคร่มานอนเป็นเพื่อนต่อ
แต่เอาแค่นี้อ่านคอมเมนต์นะ แค่นี้อ่านคอมเมนต์นะ กลับหัว
กล้องอันนี้ตัวนี้มันแจ่มนี่ มันจอหลับไม่สนิทค่าหยุดเก่า
ครับผม
จอก็คือ หลับจ้ะ
ต้องเอาไมค์มาแล้วขอพระอาจารย์สักตัว กราบสวัสดีญาติโยมทุกคนด้วยนะครับ
ตานั่งเฝ้าจอนอน
อิงเดินเสอิง
กล่องมันไม่ค่อยหนิ่งมือมันสั่น
กลางคืนจอนอนหลับ ไม่เคยถ่ายคลิปให้ดู โอเค เตือนตัวเองเตือนตัวเอง เหมือนฟังเกี่ยว จออุ่นเวลามีคนอยู่ใกล้ จะเพลินดวงตาก็ให้แต่นี้ไม่ได้เกาแล้ว ไปเดินหลีตาขึ้นมามองดู พอนอนแล้วจอไม่ต้องเกาแล้ว โดนยาสลบก็ให้แล้วจอนอน
ให้มันสลบในปาก
จอเจอยาสลบแล้ว
เจอยาสลบมองหน้านี่
นอนจับหลวงตา
ไง
เราเป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรโยมมันขี้อ้อนมัน หลับมันนอนเปกับหลวงตา จอไม่เพลียหรอก กินแล้วก็นอนจอ นอนอย่างเดียว หิวลุกขึ้นมากินกินอิ่มแล้วก็นอน เขาไม่รู้จะไปไหนนะ
ชีวิตดีดี
<laughs> ตื่นเลย เสียงนกดังเกิน
ไม่ดีละจอนดีแล้วนี่
จอหลับสนิทอยู่กับหลวงตาปลอดภัย
ชีวิตดีจะตาย
มันก็จะนิ่มๆนะ
หลับเหมือนกับเด็กอ่ะจอ
ขาดขวดนมอย่างเดียว
ขาดขวดนม
มีนมอยู่แต่ไม่มีขวด
แต่ มีขวดนมก็เป็นเด็กเลย
จอเอาหัวปิโป้ไปดูแทนให้เดี๋ยวเจาะรูให้